สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
เราสองคนนะคะจาก Isuzu มหานครสาขาอ้อมน้อยนะคะ กับเซลปูค่ะ
เซลโจครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำรถ 4 ประตูโฉมใหม่ปี 2024 นะคะ รุ่นนี้มีอะไรบ้างคะพี่
รุ่นนี้จะเป็นเกรดZ นะครับ Z ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้านะครับ เป็นรุ่นเป็นในส่วนของเขาเรียกว่า T Dimension นะครับ ไฟหน้าใหม่ นะฮะแล้วก็ในส่วนของ
ไฟตัดหมอก
ไฟตัดหมอกนะครับ
ค่ะ ก็ลายรังผึ้งตรงนี้ก็จะเป็นแบบใหม่ด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่นี่ตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นฝากระโปรงแบบใหม่
ใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่า
ครับผม
ค่ะ
ภายในจะออกแบบ สไตล์มิมุระ มาพร้อมกับหน้าจอใหม่ขนาด 8 นิ้ว
รองรับ
รองรับ Apple CarPlay
และ Android Auto
และ Android Auto ครับ
ค่ะ ก็รุ่นนี้มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ ปุ่ม multifunction เรียบร้อย มี cruise control เรียบร้อยนะคะ รุ่นนี้
มาพร้อมกับหน้าจอ Integrate MID ขนาด 7 นิ้ว
ค่ะ แล้วเราอันนี้นะคะสำหรับตัว Z ก็จะเปลี่ยนหลังคาสีใหม่นะคะ เป็นสีดำนะคะ แอร์หลังก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้ โอเคค่ะ
ฝาท้ายแบบใหม่ มาพร้อมกล้องถอยหลัง ล้อแม็กลายใหม่ขนาด 18 นิ้ว 265 60 ขอบ 18 ด้วยยางบริดจสโตน
ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับเดือนธันวานะคะ ก่อนสิ้นปีนะคะ โปรโมชั่นอยู่ที่ 39,000 บาทนะคะ รับรถนี้ได้เลยนะคะ 39,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็หากลูกค้ามีอาชีพอะไรนะคะ แล้วก็ติดปัญหาเรื่องอะไรสามารถทักเข้ามาที่เพจของเราได้นะคะ เพจของเราจะเป็นเพจ Isuzu มหานครสาขาอ้อมน้อยนะคะ ทักเข้ามาหาพวกเราได้เลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
ครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ